ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในงานวันนี้ก็น่าสนใจทั้งหมดประมาณ
สวัสดีค่ะปราดาชลามาศค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าของบริษัทใน สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ ในกลุ่มแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Animal ไอ ดี นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสินค้านะคะที่จะเป็น tag ที่ติดอยู่ที่หูสัตว์ อย่างเช่นวัวหรือแกะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Physical ไอ ดี ใช่ไหมคะ ใน Product ของเราเนี่ยก็จะมีการเก็บ Electronic ไอ ดี อยู่ใน tag ตัวนี้นะคะ ถามว่าเอาไปใช้งานยังไง ก็จะมีการอ่าน ไอ ดี ออกมา แล้วก็เก็บข้อมูลขึ้นทางคลาวด์แล้วก็บันทึกว่าวัวอย่างเช่นตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่ มีการกินอาหารไปแล้วกี่ครั้ง กินอาหารไปกี่กรัมบ้างนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่าง tag ค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ immobilizer นะคะ หรือว่าในส่วนของตัว automotive ตัว automotive อันนี้ก็คือตัวสินค้าของเรานะคะ เป็นลักษณะของ tag ดำๆตรงนี้ ซึ่งเราจะได้มีการติดตั้งไปในตัวของกุญแจ immobilizer ตรงนี้ เนื่องจากตัวกุญแจเนี่ยจะมี สอง ส่วนก็คือในส่วนของ key base ที่ใช้ในการ start แล้วก็ในส่วนของ tag ตัวนี้ที่เป็น security นะคะเราการใช้งานก็คือเราจะ insert ใส่ key base เข้าไปในตัวรถนะคะ แล้วก็มีการ verify ว่า tag ตัวนี้เป็น tag ที่ถูกต้องที่ต้องใช้งานกับรถคันนั้นหรือไม่ ก็ในปัจจุบันเราได้มีการเอ่อ release product ใหม่ชื่อว่า ยู แอล ที เอ็กซ์ นะคะ หรือว่า Ultimate X ซึ่งตัว Ultimate X เนี่ยสามารถ support ตัว product ที่อยู่ในตลาดได้ถึง สิบสี่ รุ่นด้วยกันนะคะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเอ่อ support market ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะ นี่คือโอกาสอันดีที่เราจะได้ขยาย market ของตัว Automotive Product ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งต่อให้ทางน้อง